อู้ถึงการพรวนดินนะครับ มันมีหลากหลายรูปแบบแต่เลย แล้วแต่ความคิดไผความคิดมันที่จะเกิดไอเดีย ทางการเกษตรขึ้นมาให้กับตัวเองได้ใจแบบง่ายเบา นะครับ การพรวนดินอย่างที่ผมเคยบอกกับทุกท่านไปนะครับ บอกว่าจะทำด้วยเหล็ก บอกว่าจะทำด้วยอะไรอย่างก็แล้วแต่นะครับ สร้างสรรค์ต่างๆนะครับ แต่มันมีทำวิธีหนึ่ง ที่เขาคิดขึ้นมาแล้วใจได้หลายอย่างนะครับบ่ได้เฉพาะพรวนดินอย่างเดียว ทำขึ้นมาแบบ คาด นะครับ หรือว่าขอนั่นแหละ ขอที่เขาเคาะหญ้าเคาะขี้เหงื่อต่างๆนะครับ อันนี้คือ อ่าทำขึ้นมาผมทำขึ้นมาเพื่อ อ่าเพื่อจะเอาเก็บขี้เหงื่อเก็บใบไม้เศษใบไม้ต่างๆ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะครับ ที่จะพรวนดินให้กับทุกท่านในแปลงผักที่เราปลูกไว้แล้ว ง่ายดายแต่นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้กับทุกท่านได้รับชมครับผม นี่เขาเคาะคาดได้นะฮะสามารถเคาะคาดได้ นี่คือการพรวน